สวัสดีค่ะแซ่บยั่วบายบุ๋มมาแล้วค่ะวันนี้ จะพาทุกคนมาทำในเมนูของหวานนะคะ หวานหวานเลยจ้าวันนี้อันนี้เป็นอ่า มันแก้วนะคะมันแก้วที่เราหั่นเต๋าไว้แล้วนะคะอันแล้วก็น้ำแดงค่ะ แป้งมันค่ะ อันนี้วันนี้เราจะทำทับทิมกรอบกันนะคะมีสามอย่างนี้ก็สามารถทำทับทิมกรอบได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็จะมาทำในน้ำตาลเชื่อมกันก่อนค่ะเดี๋ยวเชื่อมน้ำตาลก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปตั้งน้ำค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ ใบเตยค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายได้เลยนะคะ เราทำน้ำเชื่อมก่อนเพราะว่าเราจะรอให้น้ำเชื่อมของเราเย็นนั่นเองนะคะแล้วเราก็จะเอามา ใส่ตัวทับทิมของเราค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำตาลเราละลายก่อนนะคะ ละลายเสร็จแล้วก็เป็นว่าอันใช้ได้เลยค่ะทุกคน น้ำตาลของเราก็ละลายดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะพักทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปเลยจ้า แล้วเราก็จะมาทำในส่วนของทับทิมนะคะ อันนี้เราก็จะใส่น้ำแดงลงไปแช่ไว้ก่อนนะคะเทน้ำแดงลงไปเลยจ้า แช่ไว้ประมาณสิบห้านาทีนะคะ รอให้แบบ อันนี้ของเราดูดน้ำแดงดูดสีของน้ำแดงไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราพักไว้ค่ะรอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะแล้วเราจะมาดูก่อนนะคะว่าได้สีพอใจหรือยังค่ะเดี๋ยวเราก็ไปทำรอเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของน้ำกะทิรอเลยนะคะแล้วเราค่อยมาต้มตัวทับทิมนะคะ ต้มน้ำกะทิไปเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นน้ำกะทินะคะน้ำกะทิขวดค่ะเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะยังไม่ต้องจุดแก๊สนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ เกลือค่ะ นี่แล้วเราก็จุดแก๊สได้เลยนะคะ แล้วเราก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะแล้วเราก็คนนะคะ คนนะคะแล้วเราก็ใส่ใบเตยลงไปเลยค่ะ เราใช้ไฟอ่อนนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้ำกะทิของเราเดือดนิดนึงนะคะ แต่ไม่ได้แบบเดือดมากนะคะ อย่าให้กะทิแตกมันนะคะ เดี๋ยวคนไปเรื่อยๆก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเติมน้ำตาลนะคะ ตะกี้นี้เรามีน้ำเชื่อมแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เพราะน้ำตาลเรากับน้ำเชื่อมก็มีแล้วนะคะ ใส่ให้มันหวานมันเฉยๆนะคะ พอน้ำตาลละลายเสร็จดีแล้วนะคะ เราก็ค่อยปิดแก๊สนะคะ รอน้ำตาลละลายก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำตาลของเราก็ละลายดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะพักให้กะทิของเราเย็นตัวนะคะ แล้วเราก็จะมาทำส่วนในของทับทิมค่ะ เดี๋ยวรอทับทิมของเราอ่ามีสีขึ้นมาก่อนนะคะ เดี๋ยวรอดูขั้นตอนการต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้อ่าอันนี้ทับทิมเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคลุกกับแป้งเลยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาใช้คลุกกับแป้งกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำทับทิมกันเลยค่ะ เอาอันนี้ของเรามาคลุกแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปทีละนิดนิดก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้แป้งของเราอันนี้ตัวนะคะ ขั้นตอนนี้ก็มาเติมแป้งเลยค่ะ ใช้เป็นแป้งมันนะคะ เติมแป้งลงไปเลยจ้า แล้วก็คลุกกับแป้งนะคะ แป้งมันของเราใช้มือก็ได้นะคะ แต่ต้องล้างทำความสะอาดมือก่อนนะคะ เดี๋ยวเราโรยแป้งเยอะๆไปเลย ล้างมือทุกครั้งก่อนทำอาหารนะคะ ไอ้ที่ติดติดกันเราก็พยายามเอาออกนะคะ บุ๋มว่าไปล้างมือก่อนแล้วกันนะคะ ใส่ถุงมือเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอันนี้แกะตัวแป้งที่มันติดกันออกนะคะ มันจะได้เข้า อันนี้นะคะ จะทำให้ ทุกเม็ดเป็นอันนี้นะคะ สีสวยนะคะ ไม่ไม่ติดกันก็แป้งก็จะติดดีนะคะ แล้วสีก็ออกมาสวยค่ะ คลุกไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกระชอนอันเดิมของเรานะคะ มาร่อนแป้งออกนะคะ เวลาเราไป ต้มเนี่ยจะทำให้อ่าแป้งตัวทับทิมของเราไม่เกาะกันนะคะ ร่อนออกเลยค่ะ ร่อนแป้งออกนะคะ นี่ง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็มาทำในส่วนของทับทิมที่เหลือนะคะ ใส่แป้งเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คลุกก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเทแป้ง คลุกแป้งอันเดิมก่อนก็ได้ค่ะ แป้งของเราเริ่มเหนียวนะคะ เดี๋ยวเรามาเทแป้ง เดี๋ยวเรามาเทแป้งใส่กันเลยค่ะ นี่ อันไหนที่ติดกันก็แกะออกนะคะ ไม่ให้ติดกันนะคะ จะได้ออกมาสวยงาม แล้วก็แป้งก็จะได้เกาะทุกเม็ดนะคะ เท่าๆกัน เดี๋ยวรอดูขั้นตอนการต่อไปเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวบุ๋มก็ร่อนแป้งอีกรอบนึงแล้วก็เสร็จแล้วก็ตั้งหม้อต้มเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือการต้มของอ่า ตัวทับทิมนะคะ เราก็เอาน้ำใส่กระมังเตรียมไว้ก่อนนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ เอาน้ำใส่กระมังเตรียมไว้แล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้น็อกตัวทับทิมให้กรอบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอให้หม้อเดือดแล้วเราจะทิ้งตัวทับทิมลงไปนะคะ น้ำเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ทับทิมของเราลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปหมดเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันไม่เยอะนะคะ แล้วเราจะรอให้ทับทิมของเรา เดี๋ยวเราคนก่อนนะคะ แล้วก็รอให้ตัวทับทิมลอยขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาตักทับทิมขึ้นกันเลยนะคะ แช่น้ำเย็นกันเลยค่ะ ปิดแก๊สไปเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำเย็นน็อกไว้เลยนะคะ มันก็มีตัวที่ติดแป้งมั่งไม่ติดแป้งติดสีมั่งนะคะ อันนี้แปลว่า เรา แช่ไม่นานนะคะ เราต้องแช่ให้นานกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาน้ำเชื่อมที่เราต้มไว้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเพื่อที่จะแช่ตัวทับทิมของเรานะคะ เพราะว่าเราแช่อันนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ น็อกน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วก็กรอบมากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราแช่น้ำเชื่อมไว้แล้วเราก็จะไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ วันนี้เรามีขนุนด้วยนะคะ นี่สีอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็โอเคเลยค่ะ น่าจะแช่น้ำทับทิม ไม่นานนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ขนุนลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ
ทับทิมของเราก็มีความกรอบมากเลยค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ